โอ้โห เด็กๆ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแปรงฟันกันนะคะ แต่ว่าเราจะแปรงฟันด้วยยาสีฟัน Wonder Smile Kids ค่ะ มีฟลูออไรด์ด้วย และที่สำคัญเด็กๆ จะต้องชอบ เพราะว่าเป็นรสส้ม นี่
แปรงฟัน
ไหนดูซิแอลลี่เอาไหมลูก แอลลี่เอาไหมคะ
เอา
มาเอามาสิ เอาแปรงมาสิลูก เอาแปรงมาสิ ไหนลองดู ลองดูกัน นี่ นี่เลยมามีไว้ใจยาสีฟัน Wonder Smile ตั้งแต่เป็นของผู้ใหญ่แล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าบรรดาคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย ลองให้น้องๆดูนะคะ แปรงดูสนุก และเด็กๆจะชอบ ชอบไหมลูก ชอบ ชอบ ทำหน้าดิชอบค่ะ แอลลี่ชอบไหมคะ
ชอบ
แอลลี่ก็ชอบเพราะแอลลี่กลืนเลยค่ะ
<laughs> เย้
เย้ และนี่คือยาสีฟัน Wonder Smile Kids ค่ะ